ຂີ້ເຂັກໂຕບັກໃຫຍ່ໆ ໂອ້ຍ โอ้ย โอ้ ได้ตัวบักใหญ่ โอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ไง สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมสิพาไปยามกับดักหนูที่เฮาใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่นะ เพราะว่าฝนตกครับ มื้อเช้านี้ฝนก็ตกหมดเช้าเลยเนาะ อันนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันสิได้บ่กับดักที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี้นะ ไปลุยกันเลย นี่ก็คือทางที่เราจะไปนะครับ ฝนก็กำลังยังตกอยู่เลย แต่ว่าตกน้อยแล้วเนาะ ท้องฟ้ามันครึ้ม ตะเว็นก็ยังบ่ออกเนาะ ถ้ามันเปื้อนเนาะ เพราะว่าฝนตกหนัก เมื่อเช้านี้ตั้งแต่ตี 3 แล้วเนาะ ฝนตก บ่ฮู้ว่ากับดักของเฮาสิถืกหรือบ่เนาะ หวังว่ามันสิได้นะ ไปลุ้นนำกันเลย หากผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เฮามาถึงกับดักที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่เมื่อวานนี้เฮามาใส่ อันที่ 1 นะครับ อันที่ 1 เฮาใส่ไว้อยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งว่ามันสิถืกหรือบ่ถืกนะ มันบ่ได้นะครับ นี่นะ มันบ่ได้นะครับ มันบ่มีตัวหนูมากินนะครับ สงสัยฝนตกเมื่อคืนนี้ ตัวหนูมันบ่ออกมานะ นี่ เอาเสี้ยวออกมานะ ไม่เป็นไรครับ เอาไปใหม่เนาะ หวังว่าอันที่ 2 อันที่ 3 ขอให้มันได้สักตัวนะ ก็ดีใจแล้ว ເຮົາມາໃສ່ໜ້າຝົນເລີຍ ຝົນຕົກເລີຍມັນບໍ່ໄດ້ນະ. โอเคครับ เรามาถึงอันที่สองแล้วครับ อันที่สองเราใส่ไว้นู่นนะครับ บนนู่นนะครับ โอ้ เจอขี้เข็ก อุ้ย ขี้เข็กตัวใหญ่ เจอ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ เจอขี้เข็กครับ โอ้ นี่ไงครับ นี่ไง โอ้ ถืกตัวหนึ่งครับ นี่ ตัวหนู แล้วก็มีตัวขี้เข็กตัวบักใหญ่ๆ อุ้ย อุ้ย สงสัยมันสิมากินตัวหนู อุ้ย โตขี้เข็กครับ อยู่บ้านเฮา เฮาเอิ้นขี้เข็กแดงครับ อุ้ย อันนี้เขี้ยว อันนี้เป็นปากของมันนะครับ อันนี้ปากครับ อันนี้ก็หางของมันนะครับ นู่น มันพร้อมที่จะงับ อันนี้อย่าไปเข้าใกล้มันนะครับ หรือไปเหยียบโดนมันกัดเลยนะครับ ใหญ่มาก โอ้ ขี้เข็ก ขี้เข็ก แล้วก็หนูของเราก็อยู่ข้างๆ นี้ครับ ถืกตัวหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเห็นตัวขี้เข็กอยู่ข้างๆ นี้ครับ ขี้เข็กนะครับ ภาษาลาว แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าโตหยังจื่อบ่ได้เนาะ น่ากลัวมาก มันพร้อมจะเขมือบเหมือกแล้วครับ อันนี้คือหางนะครับ อันนี้ก็คือตีนของมันนะครับ น่ากลัวจริงๆ ตัวใหญ่มาก นี่ อุ้ย มันไต่มาแล้วครับ มันหนีไปแล้วครับ ให้มันหนีไปก่อนนะครับ เราจึงไปเอาหนูของเรานะครับ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก อุ้ย น่ากลัวจริงๆ น่ากลัวจริงๆ ผมไม่กล้าจับนะครับ ไม่ชำนาญนะครับ แล้วก็ผมก็กลัวด้วยนะครับ ใหญ่เท่าโตที่ผมเห็นพี่โจโฉเลี้ยงนะครับ พี่โจโฉมักเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็สัตว์ป่องนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสัตว์ป่องนะครับ มีพิษร้ายแรงนะครับ ใหญ่มาก น่ากลัวจริงๆ เอา มันเข้าไปในรูแล้วนะครับ ฝนตกแบบนี้นะครับ เวลาไปเดินป่านะครับ ระวังนะครับ ป่ารกๆ ที่มีใบไม้แห้งแบบนี้นะครับ มันจะมักซ่อนอยู่ใต้ใบแห้งแบบนี้นะครับ เวลาฝนตกแบบนี้มันจะมักออกมาหากินนะครับ มันจะกินแมลงตัวเล็กๆ แล้วก็กินสัตว์ จิ้งหรีดเป็นอาหารนะครับ อันนี้ก็คือหนูของเรานะครับ ได้นะครับ แต่ว่าฝนตกมันเลยเปียกหมดนะครับ นี่ นี่ไง ได้ตัวหนึ่งนะครับ หวังว่าตัวขี้เข็บมันยังบ่ได้ไปใส่พิษลงไปนะครับ อันนี้ก็คือหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู นี่ไง มันบ่ค่อยใหญ่นะครับ แต่มันก็พอเป็นอาหารได้นะครับ เป็นชาวป่าชาวเขาเขาก็หากินแบบนี้แหละครับ อันนี้ก็คือตัวหนูนะครับ มันถืกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ มันโดนฝนแล้วมันก็เปียกแบบนี้แหละครับ ตัวขี้เข็บมันเข้าไปในรูนี้แล้วนะครับ มันจะมีรู มันก็สงสัยมันที่อยู่ในนี้นะครับ ได้ตัวหนึ่ง เขาก็ไปอันใหม่นะครับ ผมใส่ไว้บ่อนนี้นะครับ แล้วมันก็ได้นะครับ มันเป็นหน้าผานะครับ ชันมาก ขึ้นมายากนะครับ โอ้ บ่ฮู้ว่าสิลงไปแนวใดอีกแล้วนะครับ ทางที่ขึ้นมานะครับ ลำบากขนาด เอา ลืมบอกไปนะครับ ถ้าโดนขี้เข็บกัดเมื่อกี้นะครับ ให้เอามดส้นนะครับ ใส่ถุงยาง แล้วมามุดใส่บ่อนที่ถืกขี้เข็บกัดนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ มันกัดมันจะมีพิษนะครับ เอามดส้นมากับ ประมาณ 10 นาที มันดีเลยนะครับ บ่เชื่อก็ลองดูนะครับ เพราะว่าหลานของผมนะครับ เคยโดนขี้เข็บกัดนะครับ แล้วผมก็ไปเอาตัวมดส้มนะครับ เอาใส่ถุงยางมาหลายๆ แล้วครับ แล้วก็เอาไปมุดใส่บ่อนที่ถืกขี้เข็บกัดนะครับ 10 นาที หลานของผมเดินได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ บ่เชื่อก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีรักษาแบบธรรมชาตินะครับ บ่ต้องไปหาหมอนะครับ เอามดส้มมาให้กัด 10 นาทีมันก็จะหายเลยเนาะ มันบ่ได้หายเป็นดีเลยนะ แต่มันพิษของมันก็ค่อยจางลงนะครับ เราต้องคอยเดินนะครับ เพราะว่าฝนตก มันจะมีขี้เข็บหรือแมงป่องออกมาหากินนะครับ ตามเวลาของมันนะครับ ฝนตกแบบนี้ อยู่ในธรรมชาติ มันก็จะมีสัตว์ มีพิษออกมาหากินนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงอันที่สามของเราแล้วนะครับ อันที่สาม ผมใส่ไว้นู่นครับ นู่น เดี๋ยวสิพาไป มันได้บ่น้อ อ้าว อ้าว อุ้ย ลำบาก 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 ขึ้นลำบากครับผม โอ้ ได้ตัวมันใหญ่เว้ย นี่ไง นี่ไง นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ไง ได้สองโตครับ นี่ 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 ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันถืกฝนนะครับ นี่ มันถืกฝนนะครับ แล้วมันก็ถืกตัวมดมากัด หูกัด ปากมันกินหมดแล้วนะครับ ยังแต่ตัวนะครับ อุ้ย ผมถืกมดครับ นี่ อันนี้คือมด มด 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 อุ้ย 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 มดพวกนี้ก็คือมดดำนะครับ มันกัดเจ็บขนาดเนี้ยครับ มันอยู่ในไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ มดครับ ต้องรีบไปครับ เดี๋ยวโดนมดกัด นี่หนูของเรานะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ อุ้ย ถืกน้ำอีกละ บ่เป็นหยังครับ เอาใส่ถุงก่อน โอ้ย ลำบากฝนตกนะ เอาไปต่อครับ โอเคครับ เราเดินทางมาถึงอันที่สี่แล้วนะครับ อันที่สี่ผมใส่ไว้นู่นนะครับ บนนู่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินดูไปนะครับ รกมาก ย้านมีตัวขี้เข็บครับ บ่อนนี้บ่ได้ครับ โอ้ย ตัวหนูมากินครับ โอ้ กินเยอะเลย แต่ว่ากับดักของเราบ่ทำงานครับ โอ้ย เสียดาย โอ้ย สงสัยตัวหนูสิเก่งกว่ากับดักของเราครับ เฮ้ย น่าจะได้นะ ถ้ามันมากินแบบนี้ บ่ได้บ่เป็นหยังครับ เทื่อหน้ามาใหม่ครับ อันที่สี่ครับ ต่อไปครับ โอเคครับ เราเดินทางมาถึงอันที่ห้าแล้วครับ อันที่ห้า ทางมันก็จะไปประมาณนี้ครับ อันที่ห้าผม อุ้ย ถืก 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 นี่ไง นี่ นี่ไง อุ้ย มันยังบ่ตายครับ โอ้ย ตายังมันขยับอยู่ครับ อ้าว ได้ครับ ได้สามโตครับ นี่ไง เอ้า มันยังบ่ตายแท้ครับ นี่ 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 มันยังดิ้นๆอยู่นะครับ นี่ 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 บ่แม่นทรมานสัตว์นะครับ เฮาจะเอาไปกินนะครับ เฮาบ่ได้ทรมานนะครับ เดี๋ยวสิฆ่าให้มันตายเลยนะครับ บ่ต้องดราม่าเรื่องการทรมานสัตว์ครับ เฮาอยู่ชาวเผ่าชาวเขานะครับ เฮาก็ต้องหากินตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ บ่ต้องดราม่ากันนะครับ มันยังมีชีวิตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ก่อน อันนี้ก็เสื้อที่เราหมักไว้นะครับ นี่ มันยังบ่ตายครับ เดี๋ยวสิฆ่าให้มันตายเลย นี่ เพราะว่าเฮาเป็นชาวนาเนาะ เฮายังหากินตามธรรมชาตินะครับ บ่ได้ทรมานสัตว์นะครับ อันนี้คือทางที่เราจะไปต่อนะครับ ที่แท้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงสัตว์นะครับ แต่ผมจะเลี้ยงตัวนกหลายกว่านะครับ และผมก็กำลังศึกษาอยู่วิธีเอากระรอกนะครับ จับกระรอกมาเลี้ยงนะครับ ท้องฟ้ายังครึ้มเลยครับ ฝนยังตก แต่ว่าตกเป็นเม็ดน้อยๆ แล้วเนาะ เอ้า ผมเห็นตั๊กแตนตัวหนึ่งกำลังนอนครับ นอนอยู่เทิงใบบัวครับ นี่ครับ หนูของเรา มันตายแล้วครับ ตั๊กแตนนะครับ นี่ นี่ไง อันนี้คือขานะครับ ตั๊กแตนขายาวนะครับ อ้าว มันหนีไปแล้วครับ ไป เข้าไปอันต่อครับ อันที่ 5 แล้วครับ ต่อไปจะเป็นอันที่ 6 ครับ ทางรกมากครับ เอาละครับ เฮาเดินทางมาถึงอันที่ 7 อ้าว ได้ตัวหนึ่งครับ ได้ ได้ นี่ไง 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 อุ้ย ผมโดนมดกัดคอครับ เจ็บแสบ เจ็บแสบครับผม นี่ไง อันที่ 1 บ่ได้นะครับ แต่ว่าอันต่อๆ มาก็ได้นะครับ นี่ไง อันนี้คือตัวหนู หนูแดงนะครับ นี่ โอ้ นี่ไง นี่นะครับ ตัวหนู ตัวหนูแดงนะครับ เอาไว้นะครับ อันนี้ก็คืออันที่ 7 แล้วนะครับ อันที่ 6 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาอันต่อไปนะ ทางรกครับ ทางรกมากๆ เอา เดินทางมาถึงอันที่ 7 แล้วนะครับ เอา ได้ครับ ได้ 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 อยู่หนึ่งครับ นู่น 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 เห็นบ่ เพื่อนๆ เห็นบ่ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป เอาไปดูใกล้ๆ ครับ นี่ไง นี่ไง ได้ นี่อันที่ 7 นะครับ นี่ไง โอ้ย ผมโดนมดกัดคอครับ คันครับ ต้องรีบเดิน รีบหนี อันนี้คือหนูแดงนะครับ นี่ แต่มันถืกฝนนะครับ อุ้ย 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 เกือบล้มครับ นี่ไง หนูของเฮาไง อันนี้ก็คือตัวหนูแดงอีกแล้วนะครับ นี่ไง ตัวหนูแดงครับ มันบ่ค่อยใหญ่นะครับ แต่มันก็พอเป็นอาหารให้ชาวเผ่าคนอย่างเฮานะครับ อันนี้ก็คืออันที่ 7 นะครับ อันที่ 8 กำลังสิถึงนะครับ อันนี้ก็คืออันที่แปด ผมจะใส่ไว้นู่นนะครับ ไปดูว่ามันจะได้บ่ ว้า อุ้ย อู้ ได้ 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 นี่ไง นี่ไง ได้แล้วครับ นี่ นี่ อุ้ย ได้แล้วครับ นี่ นี่ นี่ไง แต่ตัวมดนะครับ มันมากินหัวหมดเลยครับ กินตา กินหัว แต่บ่เป็นหยังครับ เฮากินแต่ร่างกายของมันนะครับ หัวน้อยนะครับ เป็นธรรมดาครับ ฝนตกแบบนี้ ถ้าเวลาเฮาไปใส่กับดักถืกสัตว์ จะมีจำพวกมดกินซี้นครับ มันจะมากินแบบนี้แหละครับ เพราะว่ามดมันก็หากินตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าบ่อนใดมีสัตว์ตายนะครับ มดได้กลิ่นนะครับ มดมันก็จะมาค่อยกินนะครับ อันนี้น่าจะหลายโตนะครับ มดกินซี้นจะเป็นพวกมดดำที่มักกินซี้นนะครับ กับดักของเฮาก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้คือหนูแดงนะครับ หนูดำ มันบ่ค่อยใหญ่ครับ หมดแล้วครับ กับดักของเฮานะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับการยามกับดักของเฮานะครับ สำหรับกับดักมันก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ เหนื่อยมาก เฮาก็เจอตัวขี้เข็กที่ใหญ่ ใหญ่มาก อันนี้ก็คือป่าข้างๆ ของผมนะครับ มันจะเปียกหมดนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ มดตัวนี้นะครับ มดที่มันมากินซี้นนะครับ นี่ไง มดตัวนี้มันจะมากินซี้นตัวหนูนะครับ ที่มันถืกกับดักแล้วมันตายนะครับ เหนื่อยมากครับ มาคนเดียวนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมาใส่ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ